ชาวจีนที่อพยพเข้ามาส่วนใหญ่มาจาก 5 พื้นที่ ได้แก่ 1. ชาวจีนฮกเกี้ยน จากมณฑลฟูเจียน หรือมณฑลฮกเกี้ยน 2. ชาวจีนแต้จิ๋ว จากมณฑลกวางตุ้ง 3. ชาวจีนไหหนาน จากเกาะไหหนาน 4. ชาวจีนฮากก๋า หรือแคะ จากมณฑลกวางตุ้ง และ 5. ชาวจีนจากพื้นที่อื่นๆ ปัจจุบันสายอาชีพของชาวจีนในกัมพูชา ส่วนมากจะเป็นอาชีพที่มีทักษะสูง รวมถึงยังเป็นผู้ประกอบการ การย้ายถิ่นฐานของคนจีนทั้งที่เป็นแรงงานและนักท่องเที่ยว มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยจะเดินทางด้วยตัวคนเดียว หรือมากับกลุ่มแรงงานที่ตามนายทุนจีนมาอีกทีก็มี และยังพบว่าชาวจีนในกัมพูชามักอาศัยอยู่ตามจังหวัดชายแดน เมืองหลวง และจังหวัดที่ติดกับชายแดนไทย เช่น จังหวัดพระสีหนุ จังหวัดเกาะกง และกรุงพนมเปญ การย้ายถิ่นฐานในรอบนี้เกิดจากจีนดำเนินนโยบายหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ที่เริ่มเมื่อปี 2013 และรัฐบาลกัมพูชาได้ตอบสนองนโยบายนี้ของจีน โดยเปิดกว้างการลงทุนและดึงดูดนักท่องเที่ยวจีน โดยเฉพาะการลงทุนโครงการเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน เช่นในจังหวัดพระสีหนุมีธุรกิจของจีนครอบคลุมร้อยละ 90 ซึ่งจะเห็นได้จากที่ป้ายสัญลักษณ์ส่วนใหญ่มักมีภาษาจีนกำกับ แทนภาษาเขมรหรือภาษาอังกฤษ